พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดราชบุรี ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ จังหวัดราชบุรี ได้มาจัดที่ค่ายหลวงบ้านไร่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ค่ายหลวงบ้านไร่นี้ มีการจัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สองขึ้น ซึ่งในงานชุมนุมนี้ก็จะมีการทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามด้วย จึงได้ทำพิธีขึ้นในคราวเดียวกัน ในปีนี้ผมก็จะพยายามเรียบเรียงให้ครบขั้นตอนต่างๆ แต่ในส่วนของข้อความหรือเนื้อหาบางตอนอาจจะได้ตัดทอนลงไปเพื่อให้เหมาะสมกับเวลา และในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้มอบภาพและวิดีโอตลอดจนข้อมูลต่างๆ มาณที่นี้ด้วยครับ หากว่าขาดตกบกพร่องไปบ้างประการใดขออภัยไว้ล่วงหน้า ก่อนถึงกำหนดการในพิธี เมื่อคณะลูกเสือเนตรนารีและผู้ร่วมงานมาพร้อมกันแล้ว อาจารย์พงศักดิ์สายสิทธิ์ผู้ช่วยผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งทำหน้าที่ผู้บังคับขบวนสวนสนาม และอาจารย์สุการดาจารุรักษ์ผู้ตรวจการลูกเสือจังหวัดราชบุรีทำหน้าที่พิธีกรได้ชี้แจงขั้นตอนและวิธีปฏิบัติต่างๆ แก่ผู้มาร่วมงาน คณะทำงานและลูกเสือเนตรนารีจัดแถวจัดรูปขบวน แขกผู้มีเกียรติและคณะผู้บังคับบัญชารอรับประธานในพิธี เมื่อถึงเวลาอันสมควร นายอังกูลศรีลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดราชบุรี
ลูกเสือ ตรง
ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธี
ทำความเคารพรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดราชบุรี ประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง วันทยา พุทธ
วงดุริยางค์โรงเรียนวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชบรรเลงเพลงมหาฤกษ์
เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก
ในระหว่างเตรียมการเกี่ยวกับธงลูกเสือประจำจังหวัดราชบุรี แขกผู้มีเกียรติที่ให้การต้อนรับท่านประธานในพิธี อาทิเช่น ว่าที่ร้อยตรีสมชายงามสุขสวัสดิ์ ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี พันเอกวรพจน์สุภธีระ รองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่ง เลขานุการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ภาคที่หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ประจวบวัน หัวหน้าค่ายหลวงบ้านไร่เป็นต้น
ลูกเสือ ต้อง ทำความเคารพธงลูกเสือประจำจังหวัดราชบุรี ทั้งขวา ระวัง วันทยา อุด
ค่ะเป็นพิธีการเชิญธงลูกเสือประจำจังหวัดราชบุรีนะคะ ผู้เชิญธงนะคะ นายพันธวัฒน์โรธนงนะคะปวสปีที่สองทับสี่นะคะแผนกช่างวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ผู้ช่วยผู้เชิญธงคือนายเศรษฐวุฒิมั่นแท้นะคะปวสปีที่สองทับสองนะคะแผนกช่างเทคนิคยานยนต์นะคะผู้รักษาธงคนที่หนึ่งว่าที่ร้อยตรีวัชระแป้นขอม ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือวิสามัญวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีผู้รักษาธงคนที่สองนายวิรัตศรีอาจผู้ช่วยผู้ตรวจการ ลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ
เรียบ อาวุธ ตามระเบียบ พัก
ในระหว่างการเชิญธงลูกเสือประจำจังหวัดนี้ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาชัยสองเที่ยว ผู้ร่วมในพิธีทั้งหมดทำความเคารพธงลูกเสือประจำจังหวัด ซึ่งเปรียบเสมือนผู้แทนองค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติ เมื่อประดิษฐานธงเสร็จแล้ว ดอกเตอร์บรรเจิดอุ่นมณีรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ในฐานะหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดราชบุรี กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี
กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดราชบุรี ดิฉันในนามผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารี และผู้มีเกียรติที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ของสำนักงานลูกเสือจังหวัดราชบุรี ซึ่งในวันนี้มีผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารี มาร่วมพิธีทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อย คน และสำนักงานลูกเสือจังหวัดราชบุรี ได้จัดฝึกอบรมโครงการ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ตามนโยบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้โปรดเกล้า โปรดกระหม่อม พระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยมีสถานศึกษาในสังกัดเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบหก สถานศึกษา ในวันนี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ คณะลูกเสือทุกหมู่เหล่าทั่วราชอาณาจักรต่างจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานลูกเสือจังหวัดราชบุรีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวคำปฏิญาณ
ทบทวนคำ
นายทันทิศชอบธรรมผู้ตรวจการลูกเสือประจำจังหวัดราชบุรี เป็นผู้นำลูกเสือและผู้บังคับบัญชาลูกเสือกล่าวทบทวนคำปฏิญาณ
เสือตรง กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารีทุกๆคนครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดราชบุรีได้มอบหมายให้ กับผมนายอังกูลศรีลาเทวากูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดราชบุรี มาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยเป็นต้นมา การลูกเสือได้อำนวยประโยชน์แก่คนไทยและชาติไทยอย่างใหญ่หลวงโดยเฉพาะ ด้านพัฒนาคนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ การลูกเสือได้สร้างลักษณะนิสัยในทางที่ดีงามให้แก่เยาวชนไทย อาทิเช่นความรักชาติการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมความรับผิดชอบความอดทนความซื่อสัตย์สุจริต การเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การมีวินัยเป็นต้น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคมไทยในปัจจุบัน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ จงดลบันดาลให้พี่น้องลูกเสือ เนตรนารี และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีในวันนี้ จงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญในการส่งเสริมกิจการลูกเสือ ซึ่งเป็นพระราชมรดกอันล้ำค่าสืบไป
ลูกเสือ ตรงหน้า ระวัง วันทยา พุทธ
เมื่อประธานในพิธีให้โอวาทเสร็จและทำความเคารพประธานแล้ว นายพงศักดิ์สายสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งทำหน้าที่ผู้บังคับขบวนสวนสนาม จะกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี
ผู้บังคับการขบวนสวนสนามได้นำลูกเสือและผู้บังคับบัญชาลูกเสือจำนวน สี่สิบเก้า สถานศึกษา ผู้เข้าร่วมพิธีจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดร้อย คน มาทำพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามบัดนี้พร้อมแล้วครับ เรียบ อาวุธ
แปรเดี่ยวจะให้สัญญาณในการเตรียมสวนสนามเป็นจำนวนสองครั้งนะคะ
เตรียมสวนสนาม แบกอาวุธ เลี้ยวขวา หน้า เดิน
ขณะนี้วงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดเขาวังนะคะกำลังเคลื่อนเข้าสู่สนามนะคะตามด้วย ผู้บังคับขบวนสวนสนามนายพงศักดิ์สายสิทธิ์ผู้ช่วยผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และต่อด้วยผู้กำกับ กองผสม นายกนวิทย์จำปา นายลาคบ ประสานนาม จิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้ประกอบไปด้วยสี่ค่ายย่อยค่ายย่อยที่หนึ่งเป็น สถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรีเขตหนึ่งจำนวนทั้งสิ้นสิบหกโรงเรียน วงดุริยางค์จากโรงเรียน วัดเขาวังค่ะ ต่อไปเป็นค่ายย่อยที่สองเป็นสถานศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสองจำนวนทั้งหมดสิบสามโรงเรียน ค่ายย่อยที่สามสังกัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาราชบุรีและสถานศึกษาเอกชนผู้กำกับนางสาว นิชาโพวัฒนชัยรองผู้กำกับว่าที่ร้อยโทณัฐกรหิรัญรักษ์ ค่ายย่อยที่สี่สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดราชบุรีและสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดราชบุรี ตามด้วย โรงเรียนวัดนางแก้วนะคะนำกองลูกเสือต้านยาเสพติดนะคะมาร่วมในพิธีการสวนสนาม ผู้กำกับนาย สุวภาคผู้งาม รองผู้กำกับนายคิรินทร์ภัทรวิมลนะคะเป็นรองผู้กำกับ ตอนนี้เป็นวิชาการอาชีพนะคะ เป็นลูกเสือวิสามัญ
ลูกเสือ ตรง ทำความเคารพธงลูกเสือประจำจังหวัดราชบุรี ตรงหน้า ระวัง วันทยา พุทธ
เมื่อเสร็จสิ้นการสวนสนามแล้ว เป็นการอัญเชิญธงลูกเสือประจำจังหวัด กลับที่ตั้ง
เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก เสือ ตรง เตรียมส่งท่านประธานเดินทางกลับ ตรงหน้า ระวัง วันทยา พุทธ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก
ต่อจากนั้นคณะกรรมการจัดงานและประธานในพิธีถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึก แล้วประธานในพิธีจึงเดินทางกลับ เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดราชบุรี ซึ่งผมในฐานะคณะกรรมการจัดงานผู้หนึ่ง จะได้เพิ่มเติมข้อเสนอแนะ และข้อความบางประการที่ควรเพิ่มเติมลงในคำอธิบายของวิดีโอนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ